อารมณ์ดีนี่น้องกลุ่มไหนหนาพวกเขาท่าไหมครับผมเรามาร้องเพลงกัน เพื่อเปิดใจฉัน คอยพอท่านเสียเสียมีสวรรค์ดวงใจ เราไม่เกียจค้าน พวกเราทำงานด้วยใจปรบมือยาช้าพวกทำอะไรพวกเราสุขใจจริงๆปรบมือยาช้าประสานใจเราสุขใจจริงๆตีบริตียุด คนหลอกเพียงยังกระเสือเข้าปากกัน สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกติกาคือทาแป้งคนอายุ 40 นะครับ เราเข้าใจผิดเลย ตายกลับบ้านข่อยกลับบ้านไปแม่บ้านสิพ่อถามไม่เพียนอย่างมาก ใช่ละบัดนี้ผู้ใดท่านได้ทาแป้งกลุ่มนั้นคือบ่คือผ่อย กลุ่มหนึ่งบ่ได้เลยนี่กลุ่มหนึ่งผิดกติกาเลยนี่ สิท้าเองหรือสิให้ข่อยลงไปท้าให้ ท้าก่อนท้าก่อนท้าก่อน